ครัวแม่แสบสวัสดีค่ะ วันนี้มาแจกสูตรสำหรับวิธีการทำห่อหมกสูตรทำน้อย แบบฉบับในครัวเรือน มาเริ่มจดสูตรไปพร้อมๆกันเลย ใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตีไข่ให้แตกแบบนี้ และส่วนผสมตัวต่อไปใช้กะทิจำนวน สองร้อยมิลลิลิตร เทใส่ภาชนะแบบนี้เลยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากับกะทิก่อน และตามด้วยพริกแกงเผ็ดจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ กะเอาลักษณะตามนี้เลยนะคะ ใครชอบสีสันมากน้อยจัดไปเลยจ้า และส่วนผสมตัวต่อไปน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนชาครึ่ง และที่ขาดไม่ได้เลยเป็นกระชายหั่นซอยนั่นเองใส่ลงไปให้มีกลิ่นหอม และที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างผงปรุงรสนั่นเอง ใส่ทีไรอร่อยทุกทีแม่แซบ confirm ใส่ไปหนึ่งช้อนชา แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับวิธีการทำน้ำห่อหมก และวันนี้แซบจะทำเป็นเมนูห่อหมกปลานั่นเอง แต่ก่อนอื่นเคล็ดลับในการทำห่อหมกแซบใช้ใบโหระพารองด้านล่างกระทง เพราะจะทำให้ห่อหมกของเรามีความหอมนั่นเอง ตัดเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในกระทง และขั้นตอนนี้นำน้ำห่อหมกที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตักราดลงไปได้เลยจ้า ถ้าหากใครไม่ชอบทานเมนูปลาสามารถใช้เป็นไก่หรือหอยเชลล์แทนได้เหมือนกันนะคะ เพราะเรามีน้ำสำเร็จรูปไว้แล้วทำอะไรก็สะดวกรวดเร็วเลยจ้า ใช้เวลาในการนึ่ง สิบถึงสิบห้า นาที เดี๋ยวมานับถอยหลังด้วยกัน เสร็จแล้วจ้าสำหรับห่อหมกที่แสบทำให้ดูวันนี้นะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ได้ห่อหมกเซตตัวออกมา รูปร่างหน้าตาแบบนี้ อื้อหือขอบอกว่าน่าทานไหมคะทุกคน แสบหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ยังยังไม่จบนะคะ หลังจากห่อหมกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำการตกแต่งหน้าด้วยกะทินะคะ และขอเพิ่มความสวยงามให้ห่อหมกของเราด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นซอยเลยจ้า นี่จะออกมารูปร่างตามนี้นะคะ ทุกคน และที่ขาดไม่ได้เป็นใบมะกรูดหั่นซอยจ้า ใส่ลงไปจะทำให้เพิ่มความหอมของสมุนไพรไทย นี่เลยจ้า ทุกคนเมนูห่อหมกปลาที่แสบทำวันนี้นะคะ น่าทานไหมคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ทุกคน เสร็จไปแล้วจ้า เซตตัวออกมาน่ารับประทานมากๆนะคะ เมนูนี้ทำกินได้ทำขายดีจ้า เดี๋ยวมาดูว่าด้านในจะเซตตัวดีขนาดไหนนะคะสำหรับวิธีการทำห่อหมกสูตรทำน้อยแบบฉบับในครัวเรือนนะคะ แสบหวังว่าคลิปของแสบจะดีและมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะอ้อถ้าใครอยากให้แสบทำคลิปแบบไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ